สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมแปดริ้ว ดั้มซิ่งนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มารับเจ้า รุ่น 6 นะครับ ตัวที่เคยลงคลิปไปนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ว่าวันนี้เปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรแล้วจะหล่อฝ่าเดิมแค่ไหนนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ พอใบใหญ่แล้วสวยนะครับ นี่ดูสีสันก่อนเดิมๆไม่ได้ทำสีนะครับ เดิมๆครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะจำได้กันหรือเปล่า นี่ครับ เปลี่ยนใบเรียบร้อยแล้ว หล่อหล่อเลย หล่อเลยนะครับ
รถเล่นเดินหรือเปล่า
วันนี้มากับน้องพีกับลุงเสียงดังนะครับนี่ เพื่อนจำได้หรือเปล่าที่ผมลงไปนี่ดูนะครับ ดูแคเรีย แทบจะไม่สึกเลย นะครับ ดูโซ่ นะครับนี่ ดูโซ่กับบูท นะครับนี่บูท
ถอดไม่เรื่องเดี๋ยวไปต้องไปถอด ไอ้รุ่นนี้ที่แน่น
รถเดินน้อยครับ รถเดินน้อยมากเนี่ยดูในเฟรม ไม่มีสนิมเลยอะครับ มันไม่ได้เป็นสนิมใหญ่เลย
ตัวนี้มันเป็นทำมิ่นด้วย เครื่องเหรอเครื่องกำมิน
นี่ ครับ
ให้มีขาดไปหน่อย
นี่ ดูล้อนำครับผุบๆเลย เนี่ยครับ แล้วดูซองครับ ดูซองล้อนำเลยครับปิ้งเลยอ่ะ ปิ้งเลยครับซองล้อนำครับ ซองล้อนำ วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดูความสวยงาม อีกครั้งหนึ่ง นะครับ พามาดูความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง อันนี้สีเดิมนะครับไม่ได้ทำสีนะครับเก็บตูดถลอกนิดหน่อย นะครับเก็บตูดถลอกนิดนึง
ไปทำอะไรมา ไปกวนหนุ่มที่ไหนมาถาม
นี่ครับมีตัวสับ control นะครับ คันนี้ผมถูกใจที่สุดก็คือแบบจะเป็นช่วงล่างนะครับเนี่ยนะครับดูโซ่นะครับ ดูโซ่ดูบูทดูล้อนำมาดูเนี่ยครับ โอ้ถูกใจมากเนี่ยครับ
ซื้อรถไม่อุดหนุนรถเก่าเนาะ แกะจากกล่องมันแหละ
แล้วน้องไม่ใส่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้
นี่ครับ
จะใส่ไว้ให้งั้นแหละ
ไม่มีสนิมใหญ่เลยครับเฟรมไม่มีสนิมใหญ่เลย
ถ้าไม่ใส่
นะครับเฟรมไม่มีสนิมใหญ่อันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับเพื่อนๆ เราเอาสภาพเดิมๆนะครับจากญี่ปุ่น
ไม่ใช่วิ่งไปแล้วตลับ
นะครับ เนี่ยผมชอบช่วงล่างมากเลยอ่ะเนี่ยดู sprocket ดิครับ ไม่ซื้อได้ไงครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูสิเนี่ย บูทเนี่ยไม่มีรอยเลยอ่ะ
ไอ้ฟ้านี่งู
เนี่ย
ต้องเปลี่ยนตัวนี้ เออ
นี่ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
สวยขนาดนี้ทางทีมงานต้องซื้อไปอะครับ
มัน80แต่เรา
สวยจริง
65มาใช้โอเบีย โอเบียเป็น65
ๆสวยมาก
นี่
สวยมาก
ดูนี่80แต่ทีนี้เวลาหน้ามันจะปวดหัว ไม่ใช่อะไรมันปวดหัว
นี่ครับ
เวลาซื้ออะไร
อันนี้เหมือนเป็น รุ่น6แต่ซีเรียนสูงนะครับเนี่ยภายในจะเหมือนรุ่น7หมดแล้วพวกมือจับนะครับพวกมือจับอะไรพวกเนี้ยครับมันจะ เหมือนคล้ายๆรุ่น8แล้ว
อันนี้มันหลอก อันนั้นเหมือนมันปรับ
แป๊บเดียวเนี่ย
นี่ครับ
ไปสอนญี่ปุ่นด้วยนะ ไฟเนี่ยกลับมาทางนี้
ไม่ใช่
นี่ไงตัวนี้มาญี่ปุ่นไม่ได้ขอ เนี่ยไปสอนญี่ปุ่น
นี่ครับสวยงามครับ
ไอ้นี่
ไอ้ทางนี้ไม่เป็นไร เขาไม่ติดอะไรนี่กลับไม่ได้
เออจริงๆญี่ปุ่นแม่งโง่เลยนะมันต้องสอน
ต้องสอนอีกเยอะ
นี่พี่สาวคนสวยครับ
เออไม่เอาถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่ายพี่ให้ขึ้นรถก่อน
นี่กุ้งกีครับ
เรามีติดไฟนี่ว่า
เอ๊ะวันนี้วันอะไรมันผิดสีเปล่า
ไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดหรอกเหรอ
สีอะไรอ่ะ
โหตอนเราซื้อนะ เที่ยวสุดๆมันต่อไม่หยุดเลยต่อให้เพื่อนมันอย่างเดียวมันกะเอากดแล้วไม่จบไปไม่ต้องกินเลย
มึงพวกกูหรือมึงพวกใครกันแน่
ไม่ใช่มันไม่ใช่พวกเราแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ คุณจะรู้ตอนนั้นหลงอยู่ตั้งนาน
ครับนี่ปุ้งกีสวยๆเลยอันนี้เป็น ปุ้งกีของฮิตาชินะครับ
เอาพวงเดียวพอ ใส่ถุงไว้พวงเดี๋ยวไว้บนรถ
เออเดี๋ยวคนอื่นมา
ครับ เนี่ยมองทีไรก็ยัง ถูกใจเนี่ยครับ
เป็นรับรถ
sprocket สุดยอด ช่วงล่างสุดยอดจริงเนี่ยผมถูกใจช่วงล่างเนี่ย นานๆจะเจอสักคันหนึ่งครับเนี่ย รถช่วงล่างสภาพแบบเนี้ยครับ หายากครับ
ปีได้นะ
หายากครับ สีสันเดิมๆเลยครับนี่
เกียดให้มัน สักหน่อยเนี่ย
สีสันเดิมๆเลย
เดือดร้อนไปก่อนนะ
ไม่เดือดร้อนแล้วมัน
ตัดเข้าไป
ครับใครสนใจ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับทางผมแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับหรือ Facebook นะครับธนพลโชคสกุลเจริญหรือเบอร์โทรนะครับ 0892515665 นะครับ ใครอยากได้รถสวยๆสภาพนี้ก็โทรมาปรึกษาดูได้ครับ มีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 6 รุ่น 8 จะเป็น แคทหรือว่าเป็นโคมัสุเป็นโกเบโก้นะครับ ก็มีให้ชมกันนะครับว่า จะชอบรุ่นไหนอะไรยังไงก็โทรมาปรึกษากันดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับนี่
ไม่ได้พูดไม่ได้นึกอะไรเลยยกมืออย่างเดียว
ส่วนมากเราซื้อ เราจะไม่ค่อยได้ทำสีนะครับ รถในทีมงานเนี่ยส่วนมากซื้อเราจะใช้ สีเดิม นะครับเพราะสีเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะทนตากแดดตากฝนก็ยังเหลืองเมื่อไหร่ก็ยังเหลืองแบบนี้ครับ คือว่าสีอาจจะแบบอ่อนไปบ้างแต่ว่า เวลาเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยนะครับมันสีมันก็จะอยู่แบบเนี้ย นะครับ นี่เดี๋ยวเราพา ไปชมเครื่องกัน เพจเพิร์ดอะไรยังอยู่ครบนะครับนี่ ปั๊ม control แห้งกรัก
โอ้นี่กองไปอยู่นู่นนะ
ครับ นี่
กองไปอยู่ลูกนู้นธรรมดากองอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันมีอินเตอร์แม่งมันหลบไปอยู่นู่น
ใช่
นี่ครับนี่ หนาวขี้เลยครับเพจเพิร์ดยังอยู่นะครับนี่
เออ
งามแปลกนี่ครับ
แม่แต่กองอยู่ตรงนี้มันเปลี่ยนง่ายจริงๆ
สบายครับ
เออนะเปลี่ยนง่าย
ถึงเวลาคึบหมุนใส่
ไม่งั้นลงไปอยู่ข้างนู่น
อันนี้มันรุ่นนี้มันติดท่ออินเตอร์
สวยงามพระราม 8ครับ ถูกใจตรงเนี้ย
โอ้โหท่ออินเตอร์แม่งม้วนไปนู่นเลยเว้ย
ถูกใจตรงเนี้ยเนี่ยดูสิ
ไหนน้ำมันเขียวอยู่เลย
น้ำมันเขียวอยู่
อืม
ดึง
ใช้ได้
วันนั้นเปิดดูแหลม
นี่ติดเลยนะเจ๊เติมมันไว้เต็มมั้ยล่ะ ไม่เห็นน้ำมันล้น
น้ำมันก็อยู่มาจากญี่ปุ่นรู้สึกว่าจะมีเยอะนะ
อ๋อ
ไม่แน่ใจอะดูเถอะไม่เคยเอาออกไม่เคยอะไรเลย
ดูดออกไป 3 ถังแล้ว
มันหกป่ะแล้วทำไมมันเป็นรอย
บางอันนะมันมาเกือบเต็มบางอันก็ครึ่งบางอันไม่มีเลย
แต่เนี้ยกองหาย
เฮ้ยแต่กองน้ำมันเครื่องขายยากหน่อย
กองหาย
แล้วไอ้ตัว20,000นั้นจ่ายรวมไปเนี่ยไอ้450,000น่ะ ต้องจ่ายต่างหากเปล่า
นี่ครับ ใบใหญ่และหล่อนะครับรถแทบทุกตัวทุกยี่ห้อพอใส่ใบใหญ่แล้วจะสวยงามกว่าเดิม จะสวยงามเหมือนเดิม
รถวิ่งแล้วเดี๋ยวปุ้ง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 
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเทรลเลอร์ครับเดี๋ยวให้น้องพีเอาขับเอาขึ้นให้ นะครับเดี๋ยวให้น้องพีขับ เราเอาข้างหน้าขึ้นดีฝ่าครับถ้าเอาข้างหลังขึ้นมันก็จะแหวง ขึ้นยากนะครับที่แมคโครตกๆลองสังเกตดูนะครับส่วนมากจะเป็น เอาข้างหลังขึ้นนะครับ เราเอาข้างหน้าขึ้นดีกว่า นะครับสำหรับ ผมนะครับส่วนใหญ่จะเอาข้างหน้าขึ้นกัน แต่ว่ากับคนอื่นผมไม่แน่ใจว่ายังไง นะครับ โอ้พอใบใหญ่แล้ว ดูทรงคนละเรื่องกับ คราวที่แล้วที่มาดูเลยนะครับเนี่ย พอรถใบใหญ่แล้วมันค่อนข้างที่จะแลว่ามันสวยงามนะครับ ใครอยากได้รถแนวแบบนี้นะครับสไตล์แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ ว่าตอนนี้มีรุ่นไหนอะไรยังไงอยู่สภาพเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ โทรมาหาโทรมาคุยกันได้ครับ
ถ้าแตกก็วิ่งตรงเลย อะไรนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทาง การทหาร
เดี๋ยวมาดูน้องพีขึ้นรถนะครับ
ไม่ได้
รถใหม่ขึ้นง่ายครับกำลังดีแรงดี นี่หันกลับไปกดฝั่งนู้นนะครับ เอาข้างหน้าขึ้นมันจะไม่ค่อยแว้งนะครับเวลาเดินรถนะครับ สำหรับผมนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆเนาะเพราะผมก็ขึ้นอยู่ประจำนะครับ ถ้าเอาข้างหลังขึ้นเวลาเราผลักตัวเดิน เวลาจะขึ้นไปทางนี้มันบางทีซ้ายขวามันชอบจะแว้งนะครับ เราพยายามเอาทางด้านล้อนำนะครับขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีเรียนสูงนะครับภายในค่อนข้างที่จะเหมือนรุ่น7รุ่น8แล้วนะครับ นี่ครับ ดูความหล่อของเจ้ารุ่น6คันนี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับ
งับไปเลย งับเลย งับเลยเด้ งับยัง งับสุดเลย สุดเลย อีก สุดแล้วเลย วางวางวาง เนี่ย แล้วกูจะทำยังไงเนี่ยหลุดแน่ มันก็เหยียบแค่นี้หลุดเลย
อะไรหลุด ตัวไหน หลุดหรอก ไม่หลุดหรอกไอ้ชาวบ้านมันเป็นไร หายโลก
ครับ เรียบร้อยครับขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับ ครับคลิปนี้ผมก็แปดริ้วดั้มซิ่งนะครับขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ เข้ามาดูเข้ามารับชมกันนะครับครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ